ป่านี้ออกหากินลาเลยเลยนะ พอคำถึง สองตัวผัวเมีย แล่ตั้งโคแล้วนะ โคตั้งก็ตีกิ่งไม้พอดีเลย สองตัวผัวเมียตาแดงแปบ นู่ หัวค่ำนึงออกหากินล่ะ นี่ตัวหลังนี่ไม่รู้ว่า ผัวเมีย สองตัวผัวเมีย หากินในรอบข้าวรัง เท้าเล่เท้าโอ้ย ตัวไม่หน่อยเลยเว้ย อีลบลังลาวเลยอัน รังอยู่บนหลังคา สองตัวผัวเมียโอ้ย นี่แต่นี่ผัวอยู่นี่ผัวอยู่นี่ สองตัวผัวเมีย